สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากู้บั้งลันนะครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ มีตัวไหม มีตัวอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวขอเก็บให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ บั้งแรกของเราก็มีตัวเลยนะครับ
คิดว่าไม่หนี เบาหลง
ใจ รู้บั้งว่าจะได้หรือเปล่า ไม่มีบ่ บั้งที่เข้านะ ไปต่อ เดี๋ยวไปดูที่สอง ที่สามเข้า มาดูบั้งที่สี่นะครับ บั้งสุดท้ายของเรานะครับ
ตู้ ประตู
ไม่เข้า เข้าบางทีก็ไม่ สรุปได้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตัวใหญ่หรือ มาดูนะครับว่าตัวจะใหญ่หรือเปล่านะครับ
ตัวไม่ใหญ่
นี่
ตัวไม่ใหญ่
ตัวหนึ่งนะครับ ก็ไอ้บั้งสรุปไปตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าอยู่นะครับ ก็รอติดตามครับ สวัสดีครับผม